สวัสดีครับลุงปูครับ
สวัสดีครับนายยมนะครับ
สารานุเกรียน
กับเรื่องราวสนุกๆที่ไม่ไร้สาระนะครับ
ครับนายมครับวันนี้นายมจะนำเสนอเรื่องอะไรดีครับ
วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของเครื่องปรุงชนิดหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าคนไทยเราเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ
นั่นคืออะไรครับนายม
มันก็คือน้ำปลานั่นเองครับ ผมว่าต้นกำเนิดของน้ำปลาเนี่ยมันต้องน่าสนใจแน่ๆเลยครับ ไม่อย่างนั้นเราคงไม่มีเครื่องปรุงชนิดนี้ติดอยู่ในครัวของคนไทยทุกบ้านเลยนะครับ
งั้นเราตามไปดูไปชมไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ
ต้นกำเนิดของน้ำปลานั้น หากดูจากหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่มีการบันทึกเอาไว้ เชื่อกันว่าเกิดขึ้นในยุโรป ซึ่งมนุษย์เรามีการเรียนรู้วิธีการนำเกลือมาทำการถนอมอาหารมานานนับพันปี และการทำน้ำปลานั้นก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในการเรียนรู้เรื่องการหมักดองของมนุษย์ในยุคโบราณนั่นเอง โดยชาวกรีกโบราณที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลดำซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ได้มีการผลิตเครื่องปรุงที่ทำจากเศษปลาหรือปลาตัวเล็กๆ เรียกว่าการอส มาตั้งแต่ราว 700 ปีก่อนคริสตศักราช นอกจากนั้นชาวโรมันโบราณยังมีการผลิตน้ำปลาในลักษณะที่คล้ายกันที่เรียกว่าการุม ลิควาแมน เมเรีย และอาเล็กซ์อีกด้วย ส่วนสาเหตุที่เรียกชื่อต่างกันนั้น ก็ด้วยกรรมวิธีการผลิตและการแบ่งเกรดของน้ำปลานั้นแตกต่างกันนั่นเอง โดยน้ำปลาชนิดการุมและลิควาแมนจะเป็นน้ำปลาที่มีเกรดที่ดีกว่าเมเรียและอาเล็กซ์ ซึ่งได้มีการค้นพบหลักฐานของน้ำปลาในหลายๆประเทศ เช่น ตูนิเซีย สเปน หรือแม้แต่โมร็อกโก ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นอกจากรสชาติที่ถูกปากแล้ว น้ำปลายังเป็นส่วนสำคัญในการถนอมอาหาร ทั้งยังเป็นแหล่งโปรตีนต้นทุนต่ำ โดยเฉพาะสำหรับคนจนอีกด้วย น้ำปลาได้กลายเป็นเครื่องปรุงที่ได้รับความนิยมแพร่หลายในสมัยโรมัน มีการค้นพบว่ามีตำราอาหารมากกว่า 300 เมนูที่ใช้น้ำปลาเป็นเครื่องปรุง แม้แต่เมนูของหวานก็มีส่วนผสมของเครื่องปรุงชนิดนี้ด้วย นอกจากในยุโรป ประเทศจีนก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีหลักฐานกล่าวถึงซอสหมักที่มีส่วนผสมของเนื้อปลาผสมกับถั่วเหลืองมาตั้งแต่ในยุคสมัยราชวงศ์โจวหรือราว 2,300 ปีก่อน แต่ว่าเมื่อเข้าสู่ยุคสมัยของราชวงศ์ฮั่น ผู้คนก็เริ่มหันไปใช้ซอสหมักจากถั่วเหลืองและเกลือ หรือซีอิ๊วแทนมากกว่า นอกจากนั้นยังมีความเชื่อกันว่าในดินแดนอุษาคเนย์ที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางทะเล รวมถึงเกลือซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตน้ำปลา จึงอาจเป็นไปได้ว่าดินแดนแถบนี้เองก็มีการผลิตน้ำปลามาตั้งแต่สมัยโบราณเหมือนกัน ทั้งในญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เพียงแต่ว่าอาจไม่ได้มีหลักฐานบันทึกไว้เหมือนอย่างทางฝั่งตะวันตกเท่านั้นเอง จึงเกิดเป็นทฤษฎีที่ว่าน้ำปลาที่ชาวตะวันออกเฉียงใต้นิยมใช้กันในการปรุงอาหารนั้น น่าจะมาจากทางฝั่งยุโรปแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนผ่านทางการค้าขายบนเส้นทางสายไหมนั่นเอง สำหรับประเทศไทย เชื่อกันว่าคนไทยมีวัฒนธรรมการบริโภคน้ำปลามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วแต่ไม่พบหลักฐานว่าวัฒนธรรมการบริโภคน้ำปลามีความแพร่หลายมากน้อยแค่ไหนในช่วงเวลานั้นต่างจากเครื่องปรุงประเภทอื่นๆที่ให้รสเค็มเช่นเกลือหรือปลาร้าที่เป็นที่นิยมในหมู่คนไทยในสมัยโบราณในหลักฐานทางประวัติศาสตร์น้ำปลาปรากฏอยู่ในฐานะการเป็นเครื่องจิ้มคู่กับกะปิสำหรับรับประทานกับมะม่วงและเป็นสินค้าในเรือจากต่างเมืองที่เข้ามาจำหน่ายในกรุงศรีอยุธยาสันนิษฐานได้ว่าการบริโภคน้ำปลาของคนไทยในสมัยอยุธยาอาจอยู่ในวงที่ค่อนข้างจำกัดต่อมาเมื่อเข้าสู่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์วัฒนธรรมการบริโภคน้ำปลามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยบางกลุ่มเท่านั้นเนื่องจากน้ำปลาเป็นสินค้าที่มีราคาสูงจนกระทั่งช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำลงอุตสาหกรรมการนำเข้าและส่งออกสินค้าต่างๆเกิดการชะลอตัวรัฐบาลไทยพยายามรณรงค์ให้ประชาชนผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเองน้ำปลาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลสนับสนุนให้ประชาชนผลิตเองภายในครัวเรือนนอกจากนั้นยังมีการกล่าวถึงน้ำปลาในการเป็นเครื่องปรุงในตำราอาหารต่างๆมากขึ้นจนในที่สุดน้ำปลาได้กลายเป็นเครื่องปรุงที่ให้รสเค็มที่มีความสำคัญอย่างมากต่อวัฒนธรรมการบริโภคอาหารของคนไทยประกอบกับการเข้าถึงน้ำปลาของผู้คนในสังคมที่ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมมีการผลิตน้ำปลาในรูปแบบอุตสาหกรรมเกิดเป็นน้ำปลามากมายหลายยี่ห้อวัฒนธรรมการบริโภคน้ำปลาจึงแพร่ขยายไปทั่วประเทศไทยอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นั่นเอง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับนายมมันคือภูมิปัญญาถนอมอาหารแต่ละเชื้อชาติใช่ไหมครับนายม
ใช่เลยครับ
ส่วนของไทยเราคิดว่าก็น่าจะทำกันเองมาตั้งนานแล้วเหมือนกันนะครับนายมใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ทางเอเซียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยครับไม่ค่อยมีบันทึกไว้แต่ผมว่ามันก็น่าจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับที่ทางยุโรปเขามีขึ้นนะครับและในปัจจุบันเนี่ยครับมันก็กลายเป็นพริกน้ำปลานะครับที่แบบว่าฝรั่งอย่างอึ้งเลยครับว่าแค่ส่วนผสมแค่เล็กน้อยเนี่ยครับมันทำให้กลายเป็นเครื่องชูรสที่อยู่ในอาหารไทยแล้วแบบอึ้งกันไปเลยทีเดียวนะครับ
แล้วมันตรงลงมันคือพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกครับนายม
ก็แล้วแต่จะดีไซน์เลยครับจะใส่พริกมากกว่าหรือจะใส่น้ำปลามากกว่ายังไงก็อร่อยเหมือนกันครับ
แล้วข้อมูลดีๆนี้นายมไปได้มาจากไหนครับ
ผมก็รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับแล้วนำมาสรุปสั้นๆนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันครับและถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมันจะได้ขึ้นเตือนเมื่อเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝากกันทุกอาทิตย์นะครับ
เจอกันใหม่อังคารหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย